สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับผมอ้นนะครับเหมือนเดิมวันนี้อ้นเข้ามาในงานแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน Nuskin Expo นะครับวันนี้อ้นมีพิธีกรสาวสวยมาเป็นคู่ด้วยนะครับน้องนุ้ยแบตเตอรี่ต่ำซะแล้วน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเข้างานนะคะ
อ่า
ตอนนี้นะคะ
อืม
บรรยากาศในงานนะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อืม
คนต่อแถวกันตั้งแต่8
อืม
โมงเช้านะคะ ตอนนี้ยังคงต่อกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ
ได้ไปตามไป
นี่ค่ะบรรยากาศในงานนะคะ ดูผู้คนเลยค่ะ
ทำไมมันเห็นหนังหน้าเราตลอดล่ะครับน้อง
อันนี้นะคะนี่
นี่
เห็นไหมคะ
ไม่ใช่เราไม่ได้ถ่ายรูปไหม
ไม่ใช่ค่ะต้องหันทางนี้ค่ะคุณอ้นต้องหันทางนี้นะคะ
อ๋อหันทางนี้หันทางนี้โอเค
เพราะคุณอ้นไม่ค่อยเห็นกล้องนะคะ
นี่ คนแน่นมากเลยครับนี่คนแน่นมากเลยเห็นไหม
ไม่เชื่อ
เห็นไหมนี่
เห็นไหมคะต่อแถวยาวไปยันนู่นเลยค่ะ
นี่ใช่ใช่
หน้าประตูเลยนะคะ
คนยาวถึงหน้าประตูเลย
ตอนนี้ยิ่งกว่า
ใช
อันนี้นะคะ
่
งานของเรานะคะ ยิ่งกว่าคิปปี้ครีมอีกค่ะตอนนี้นะคะ
นี่ เรามันงานเทกระจาดหรือเปล่าเนี่ยแล้วแบบโหแน่นมาก
ใช่ค่ะโอ้ตอนนี้คนแน่นมากเลยค่ะ
คนแบบ
คุณอ้นคะเผอิญไม่เห็นนะคะ
จ๊ะ
ไม่เห็นนะคะว่าคนในงาน
ใช่ใช่นี่เนี่ยโอ้โหคนโคตรแน่นเลย
เห็นไหมคะนี่ยังเช้าอยู่เลยนะคะ นี่ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยนี่นะคะ
ใช่ ของเขาดีจริงไงถึงบอก
คุณอ้นเปลี่ยนเป็นกล้องหลังไม่ได้คะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทำไมของคุณอ้นกากเนี่ยคะ
นะครับ <laughs> ไม่กากไม่กาก
แบตก็จะหมดนะคะ
นี่
ตอนนี้นะคะ
เห็นไหมนี่มี business area นะครับที่ให้ทุกคนนะครับมาคุยธุรกิจได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมีอีกหลายจุดนะครับ
วันนี้มีเก
น้องนุ้ยมีตรงไหนบ้างครับมีตรงไหนบ้าง
มค่ะมีเกมนะคะวันนี้นะคะมีเกมเล่นเกมนะคะตอนนี้
มีเกมไหนดูเกม
นี่นะคะจับฉลากค่ะ
นี่มีตู้จับฉลาก Lucky Draw นะครับ
ดูบูธนะคะบูธ
โอ้รางวัลแน่นมาก โอ้โหคุณพระคุณเจ้ารางวัลแน่นมากโอ้โห
เอ็ดล็อกค่ะนวัตกรรมระดับโลก
นวัตกรรมระดับโลกเห็นไหม
ไม่อยากจะเชื่อค่ะวันนี้เรามีนะคะ
คุ้มค่ามาก ใช่ถึงบอกไงว่าวันนี้ถ้าคุณไม่มาที่ตึกจามจุรีสแควร์ชั้น 15 คุณจะเสียใจแล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คุณจะเสียใจค่ะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเรายังจบไม่ได้ครับเรายังต้องไปต่อครับ
ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราชมงานฝั่งนู้นเลยนะคะ
ฝั่งนู้นเรามีอะไรอีกฝั่ง นี่รายงานสด live show มาเลย
รายงานสดนะคะจากตึกจามจุรีนะคะ
จากตึกชั้น 15 นะครับชั้น 15จามจุรีสแควร์นะครับต่อเลยนะครับนี่ คืออะไรคืออะไรนี่ครับนี่คือเป็นแผนนี่เป็นแผนผังนะครับของบริษัทที่
นี่ค่ะ ธุรกิจ
Nuskin ครับ ยิ่งใหญ่มากจริงๆนี่โอ้โหนี่เป็นนวัตกรรมที่พูดได้คำเดียวว่า
ช็อกโลกค่ะช็อกโลกช็อกโลกเลยค่ะ
ช็อกโลกเลยทีเดียว และนี่ครับและนี่เป็นตึก
แผนผังตึก ที่ย่อมาจาก
นี่เป็น Innovation Center นะครับนี่บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากครับ
อเมริกานะ คะ
เป็นแลบงานวิจัยที่บอกได้เลยว่าพิสูจน์แล้วว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทเชิงวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ใครยังไม่มานะเตรียมตัวมาได้เลยนะครับชั้น 15 จามจุรีสแควร์นะครับ ไหนเราเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าสำหรับคน
อ่า
ที่มาในงานแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คนนี้ชื่อพี่แอลนะครับพี่แอลรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานวันนี้ครับ
ค่ะ โอ๊ย ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ Star Team น่ารักมากเลยค่ะ มีคนแบบเสียสละแล้วก็มันมีความสนุกสนานนะ บอกไม่ถูกเรารู้สึกว่ายังรอ prospect กันด้วยความแบบว่า เรียกว่าแบบเจ๋งมากๆเลยถ้าใครมาในงานนี้นะคะ ก็ขอบคุณพวกเรา Star Team ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณบริษัท Nuskin นะคะ จัดงานดีๆให้เราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรกับคนที่จะมาร่วมงานหน่อยค่ะ เชิญชวน
สำหรับคนที่มาร่วมงานอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเราเชื่อว่าคุณสามารถใช้ Nuskin เป็นยานพาหนะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะพี่แอ
โอเค ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ลค่
แอลมากครับ
ค่ะ
ะ
เราสองคนยังไม่จบครับเราสองคนยังตามล่ากันต่อไปเพราะอะไรครับคราวนี้เรายังมีตรงนี้ครับตรงนี้
ยังไม่จบค่ะ เรายังไปกันต่อนะคะ ฉายหนัง
ฉายหนังอะไรอะ
อลังการมากทุ่มทุนสร้างกว่าเท่าไหร่นะคะทุ่มทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นล้านนะคะเป็นล้าน
อลังการ เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านนะครับ
ดูค่ะคุณค่ะ
เป็นล้านนะครับ
นี
นี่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 ข้างในข้างในนะ
่ เขายังไม่ให้เข้านะคะ
เขายังไม่ให้เข้าอะไรไง
เขาแอบแอบเขายังไม่ให้เข้าเราแอบไปเราแอบ
แอบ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 นี่นี่นี่เราซูม เราแอบเลย
เดี๋ยวมาดูยิ่งใหญ่มากค่ะยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
งานนี้นี่แบบไม่ธรรมดา
ไม่เป็นไรเรายังไม่จบเราต้องไปหา เจ้าของเมื่อกี้พี่แอลพูดเรื่อง Star Team ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรา
ใช่เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสตาร์ทีมอยู่
ไป ดูเจ้าของเนี่ยเจ้าของบ้าน Star Team เนี่ยหน้าตาเป็นไงสวยหล่อไหม
นั่น
นะครับ
น่ะสิวันนี้พลาดไม่ได้นะคะเจ้าของสตาร์ทีมเนี่ย
เจ้าของ Star Team จะ
ลงมาดูงานด้วยตัวเองเลยนะคะ
ลงมาดูงานเองนี่
ต้องเดินหน่อยค่ะไกลมากค่ะไกลมากงานมันยิ่งใหญ่ค่ะเดินไม่ค่อยทั่วค่ะ
น้องนุ้ยหน้าพี่บานไหมลูก
ไกลมากบานนิดนึงค่ะพี่
บานนิดนึง
นี่รบกวนนี่อันนี้นิดนึงนะคะเก็บนิดนึงสปายนี่ช่วยคุณได้นะคะ
อ๋อได้ นะครับโอ้โหนี่เราเดินกลับมา
เดินไกลมากเดินไกลมากคืองานใหญ่มากค่ะเดินแบบ
เรายังคงเดินกันต่อ
ดูคนยังคงต่อแถวอยู่นะเดี๋ยวดูแถวยาวนะคะดูแถวยาวไปค่ะยาวมาก
นี่อะไรเนี่ยดูคนโอ้นี่ยาวมากยาวมาก ยาวโอ้โห นี่มันงานแจกคริสปี้ครีมหรือเปล่าอ่ะ
นั่นสิคะวันนี้ต่อแถววันนี้มีงานแจกพี่ไปครีมเหมือนกันนะคะ
แต่นี่เรากำลังหาพ่อบ้านสตาร์ทีมอยู่เอ๊ะเจ้าของบ้านสตาร์ทีมอยู่ไหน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 เจ้าของบ้านสตาร์ทีมอยู่ไหน
แต่ชนกันนะคะไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย เอาของมาตาทีมอยู่ไหนคะอยู่ไหน เดินไปไหนแล้วเดินไปไหนแล้วเจ้าของอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าของบ้านสตาร์ทีมอยู่ไหนอยู่ไหน
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมากไปไหนแล้ว
เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว
ไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วตามหาก่อนค่ะตามหาก่อน
เขาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ยังตามหาไม่เจอ
ตามหาก่อนนะคะ
ไปไหนแล้ว เขายังไม่เจอไอ้เขาเดินไปไหนล่ะ
ยังคงไม่เจอค่ะยังคงไม่เจอไปไหนละ
เขาไปไหนเขาไปไหน
เอาหานี่ก่อนดีกว่าแม่บ้านก่อนเจอแม่บ้านแล้วค่ะ
เอาไม่เป็นไรหาแม่บ้าน
เราเจอแม่บ้านสตาร์ทีมแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีครับพี่หญิงครับพี่หญิงฝากอะไร วันนี้พี่หญิงรู้สึกยังไงบ้างกับงาน Nuskin Expo บ้างครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่าจะเกิดเศรษฐีใหม่เกิดขึ้น มิติใหม่แห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งแรก เพราะว่าเมืองจีนเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนจีนเนี่ยมากว่า 30,000 คนแล้วนะคะ เราวันนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เราจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้เพิ่มมากขึ้น และก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น เจอกันที่ความสำเร็จค่ะ
ฝากอะไรกับคนที่จะมางานหน่อยค่ะ
อ๋อวันที่มางานนะคะ คุณจะได้รับรู้ข้อมูลดีๆนะคะ ที่สามารถที่จะเอาไปใช้นะคะ แล้วก็ดำเนินชีวิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะคะ ที่สำคัญก็คือการพลิกชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องยากนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะพลิกชีวิตกับที่นี่เป็นเรื่องง่ายค่ะ
โอเคขอบคุณพี่หญิงมากครับขอบคุณครับตื่นเต้นมากครับ
ขอบคุณพี่หญิงมากนะคะโอ้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะกับงานเอ็กโปนะคะ นี่พลาดกันไม่ได้เลยนะคะอันนี้นี่แม่บ้านไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราตามล่าหาพ่อบ้านกันค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปสัมภาษณ์พ่อบ้านคลิปหน้าดีกว่า
จริงเหรอ
เนาะใช่ไม่เป็นไร
เสียดายจังเลยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาตามพ่อบ้านกันค่ะ
อืม
พ่อบ้านของสตาร์ทีมนะคะ
ได้ได้
จะเป็นใครคุณพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะไม่งั้นคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่คุณจะคุยเขาไม่รู้เรื่องเย้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบายค่ะ